คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นวิดีโอเกี่ยวกับปลากัดสวยงาม สร้างขึ้นเพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้ต่างๆ ให้ผู้ที่สนใจการเลี้ยงปลากัดในเชิงอนุรักษ์ เพราะปลากัดถือว่าเป็นสัตว์น้ำประจำชาติไทย ไม่ได้มีเจตนาทารุณกรรมต่อสัตว์แต่อย่างใด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
วันนี้นะครับผมก็จะพามาทำความรู้จักกับพืชน้ำที่เรานิยมใส่ให้ปลากัดสุดรักของเรานะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ผมเชื่อว่าจะมีในทุกภูมิภาคนะ สามารถหาได้ใน ตามบ้านเราแน่นอน ไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งแหละ ผมว่าเพื่อนๆเนี่ยสามารถหาได้นะครับ เพราะว่าเพื่อนๆเนี่ยจะสอบถามมาว่า อันนี้ใช้ได้ไหมอันนี้ใช้ได้ไหมคือพืชน้ำที่แช่ลงไปในน้ำแล้ว มันไม่ตายนะครับ หรือว่าอยู่ได้นานหลายวันอะไรเงี้ย ก็สามารถใส่ให้ปลากัดของเราได้เลยนะครับ ไม่ต้อง สงสัยอะไรนะครับ ใส่ได้เลยนะ ก็เดี๋ยวจะมี 7 อย่าง 7 ชนิดนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยว่าอย่างแรกจะเป็นอะไรนะครับ อย่างแรกเลยนะครับที่เอาที่ผมใช้ก่อนละกันที่ผมมีอยู่ละกัน นั่นก็คือนี่ครับผม พลูด่างครับนะพลูด่างจริงๆมันจะเป็นเถายาวเลย อันนี้ผมก็จะมาตัดนะ ตัดเป็นข้อๆนะครับ เดี๋ยวมันก็จะแตก ยอดออกมาอย่างนี้เองนะครับ เห็นไหม มันก็จะแตกแล้วมันก็จะอยู่ในน้ำเนี่ยได้นานยิ่งถ้าโดนแดดบ้างเนี่ย มันก็จะไม่ตายเลย แต่ถ้าเอาไว้ นานๆหน่อยแล้วก็ไม่ได้โดนแดดนะอยู่แต่ในบ้านเนี่ยมันก็จะเหี่ยวเหลืองแล้วก็พอนานไปก็จะตาย แต่ว่ามันจะนานหน่อยแหละเป็นเดือนแหละกว่าจะตายนะครับ อย่างที่สองนะครับ อย่างที่สองอันนี้เนี่ยส่วนมากเลยเนี่ย เขาจะเอาไว้ใส่พวกปลากัดป่านะ เพราะว่า พื้นที่ที่เขาไปหาปลากัดป่ากันเนี่ยก็จะตามแหล่งน้ำที่มีต้นแบบนี้อยู่นะครับ ก็คือเฟิร์นก้านดำครับผม นี่คือเฟิร์นก้านดำนะ เพื่อนๆอาจจะสังเกตเห็นพวกตามร้านปลาตามอะไรเงี้ย จะเห็นไหมครับว่ารากของมันเนี่ย ที่เขาถ่ายแล้วก็ติดรากติดอะไรมาเนี่ยนั่นก็คือเฟิร์นก้านดำนั่นเองนะครับ คือก็เหมาะ สำหรับปลากัดนะครับ เพราะว่า มันจะคล้ายคลึงกับธรรมชาตินะครับ ส่วนใหญ่เลยเนี่ยเขาก็จะใช้เป็นตัวนี้นะ แต่มันไม่จำกัดนะครับว่า มันจะเป็นอะไรนะ <laughs> อันนี้ก็2อย่างผ่านไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอย่างที่3กันนะครับ อย่างที่3อันนี้เนี่ยก็ หาซื้อตามร้านปลาทั่วไปเลยมีแน่นอนนะครับ มันก็คือ สาหร่ายหางกระรอกนะครับ อันนี้เนี่ยก็สามารถเอามาใส่ประดับตู้หรือว่าโหลอะไรของเราได้เลยนะครับก็ใช้ได้เหมือนกันส่วนใหญ่เลยเนี่ยก็จะเอาไว้ในบ่อเพาะเลี้ยงอะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่าลูกปลาเนี่ยมันสามารถเกาะ อยู่ได้นะครับอาศัยอยู่ได้นะแต่มันจะมีปัญหาในเรื่องของ ไข่พวกแมลงพวกอะไรเงี้ย มันจะติดมาด้วยนะครับเราต้องทำความสะอาดดีๆไม่งั้นเนี่ยไอ้แมลงพวกนี้เนี่ยมันจะฟักก่อนลูกปลาเราแล้วก็ทำให้มันโตเร็วกว่าแล้วก็มากินลูกปลาเราอีกทีนะครับ ตัวต่อไปเลยเนี่ยก็จะเป็น ตัวนี้ครับผม บัวเมซอนนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยไอ้พวกนี้เนี่ย คือเขาเอามาใส่กระถางก็ได้หรือว่า มันจะ แตกยอดแตกหน่อของมันไปนะครับ คือเพื่อนๆน่าจะเคยเห็นอยู่แหละคือมันจะมีแบบ ก้านดอกออกมานะครับแล้วมันก็จะแตกต้นตามก้านของมันไป อันนี้ก็สามารถตัดมาให้ปลากัดได้เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนถ้าจะซื้อก็ได้เหมือนกันอันนี้ผมไปซื้อมา15 บาทเอง ตัวต่อไปนะครับก็เป็นพวก จอกแหน ตามบ้านนะครับอันนี้เนี่ยก็หาได้ทั่วไปเลยส่วนใหญ่เลยเนี่ยบ่อปลาของข้างบ้าน <laughs> หรือว่า บ่อปลาแถวๆบ้านเราเนี่ยในหนองคลองบึงเนี่ย ก็จะมีอยู่นะครับตัวนี้ คือตัวนี้เนี่ย มันจะมีรากค่อนข้างเยอะนะเหมาะสำหรับ การเพาะปลานะครับเอามาใส่ในโหลแบบนี้ก็ได้เหมือนกันแล้วแต่ว่าจะสะดวกเลยนะครับ แต่ผมเนี่ยก็จะเอามาไว้สำหรับให้ลูกปลานะครับ ตัวต่อไปเลยนะครับก็คือ ผมว่าทุกบ้านน่าจะมีนะอันนี้ นี่ครับผมใหญ่หน่อย อันนี้ เห็นดอกแล้วใช่ไหมครับ มันก็คือ ผักบุ้งนะครับผักบุ้งเนี่ยเวลาเก็บมาเนี่ย มันอาจจะยังไม่เกิดรากหรอกแต่พอแช่น้ำไว้นะครับนี่อันนี้ผมแช่น้ำไว้นะเห็นไหมรากขาวๆนี่เพิ่งแตกนะตอนเก็บมาเนี่ยไม่มีนะครับ มันจะแตกรากได้ดีในน้ำนะครับพยายามดึงมายาวๆหน่อยนะอย่าไปเด็ดมันแบบสั้นๆนะแบบยอดๆมันอะไรเงี้ยคือตรงยอดเนี่ยมันจะไม่ค่อยแตกเท่าไหร่แต่มันก็แตกอยู่นะ นี่คือตรงยอดมันคือเด็ดให้มันมีข้อติดมาเนี่ยก็สามารถเอามาใส่ให้ปลากัดได้นะครับ อันนี้คือง่ายๆเลยผมว่าตามบ้านเพื่อนๆอาจจะมีหรือถ้าไม่มีจริงเนี่ย ก็เดี๋ยวมีอีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้เนี่ย <laughs> ผมว่าทุกครัวเรือนต้องมีตัวต่อไป ไอ้เจ้าตัวนี้นะครับถ้าเป็นผักบุ้งจีนเนี่ย มันจะไม่ค่อยทนนะเพราะว่า มัน ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะผักบุ้งจีนให้เป็นผักบุ้งไทยแบบนี้จะดีกว่านะครับ ตัวต่อไปเลยนะครับเป็นตัวทีเด็ดเลย หลายคนก็ไม่รู้หรอกว่าไอ้ตัวนี้มันก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ นั่นก็คือ แง่งๆอย่างนี้ครับ ตะไคร้ครับผม เพื่อนๆก็คงไม่รู้นะครับว่าตะไคร้เนี่ยก็สามารถใช้ได้นะครับคือเมื่อก่อนเนี่ย เขาก็ ใช้หมักให้ พวกปลาที่ไว้กัดเหมือนกันนะครับพวกนี้เพราะว่าใบของพวกตะไคร้เนี่ยมันจะสากนะครับทำให้ เขาเชื่อว่ามันจะ ฝนคมเขี้ยวของปลานะครับเขาก็จะเอามาใส่กัน แต่ผมก็ไม่ค่อยได้ รู้มากเท่าไหร่หรอกแต่ว่า ผู้ใหญ่เขาบอกมาอย่างนั้นนะครับแต่คือไอ้ตะไคร้เนี่ยผมว่าถ้าในบ้านไม่มีเนี่ยสามารถไปตลาดเนี่ยผมว่าสามารถซื้อมาได้นะ <laughs> ใส่ไปเลยเนี่ยต้นเดียวเดี๋ยวมันก็แตกรากนะอยู่ได้นานนะครับตะไคร้เนี่ย อันนี้เหมาะสำหรับเป็นพวกขวดหรือโหลสูงๆจะดีนะครับ ก็ จบไปนะครับสำหรับ7ชนิดนะครับผมว่า ในบ้านของเพื่อนๆเนี่ย ผมว่ามันน่าจะมี สักอย่างหนึ่งแหละ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆมีนอกเหนือมากกว่านี้นะครับจะเป็นอะไรก็ได้ที่มันแช่น้ำแล้วมันไม่ตายเนี่ย เพื่อนๆสามารถเอามาประยุกต์ใช้ใส่ได้หมดเลยนะครับเพียงแต่ว่าทำความสะอาดดีๆล้างดีๆหน่อยเนี่ย ก็สามารถเอามาเลี้ยงปลาสุดรักของเราได้นะครับ พยายามเปลี่ยนน้ำบ่อยๆหน่อยนะครับ เพราะว่าปลาเนี่ยเรื่องสุขภาพสำคัญนะครับคือ ถ้ามันป่วยเนี่ยมันจะรักษาลำบากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าให้มันป่วยดีกว่าพยายามดูแลเรื่องสุขภาพน้ำนะครับแล้วก็อาหารเม็ดเนี่ยอย่าไปอัดให้มันเยอะนะถ้าเป็นอาหารเม็ดคือ ถ้าให้มันเยอะเนี่ยมันจะมีโรคเหมือนกันตามมาเนี่ยเพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยมันจะย่อยยากกว่าอาหารสดแล้วก็ เวลามันกินไม่หมด มันก็น้ำก็จะเน่าเร็วแล้วเวลามัน ถ่ายออกมาเนี่ย น้ำมันก็จะมีกรดมากกว่าที่เป็น อาหารสดนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์เล็กๆน้อยๆสำหรับเพื่อนๆที่กำลังหาพืชน้ำมาใส่ให้ปลากัดสุดรักของเรานะ ก็จะเป็นอะไรก็ได้อย่างที่ผมบอกนะครับเอามาใส่ได้เลย สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ